สวัสดีครับ วีต้าและ เอ ไอ โอเค สำรวจ จะมีเรื่องอะไรไหมเนี่ย ไม่มี แต่พวกนี้มีอยู่ <laughs> โอเค ทำผมทำเควสไปเฉยๆอีก อีกสองอันว่ะ ทำยอดขาย หนึ่งหมื่นห้าพัน ขายอาหารชั้นยอด สามสิบ จาน อาหารชั้นยอดคืออะไรวะ มึงก็เนาะ เกือบไปแล้ว เวน มันก็ไม่มีอะไรนะ มันแค่คุยกันเฉยๆนะ <laughs> ผมไม่แหละนุ่มนวลไปเอง มึงยังจะมีอีกเนาะ เวน โอ้ย โอ้ยเวน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อืม เดี๋ยวเถอะ สวัสดีครับ โอ้โห คือมัน <laughs> โหดมากครับ ผมเล่นจนผ่านอ่ะ ผมตัดออกเลยนะ ผมขอเล่นจนจบแม่งเลยนะ ไม่ไหวจะเคมว่ะ แล้วแม่งก็ยังไม่จบ ไอ้ควาย โอ้โห โอเค ไปไหนก่อน ออกเดินทางบริเวณต่อไปนี้เนี่ย เพื่อทำความเข้าใจเมือง เดี๋ยวเอาเดินทางอะไรนะ บริเวณร้านอาหารต่อไปนี้ ติดตามบทสนทนาลูกค้า เพื่อทำความเข้าใจของเมือง อ๋อ ออกเดินทางบริหารร้านก็อะไรก็ได้อะเนาะ อันนี้มั้ง งงเว้ย มาแล้ว เข้า เช้าตรู่ <laughs> ไม่กี่วันต่อมา ณ ร้านรื่นเริง อ่านไม่ออก อ่านมั่วแล้วอันนี้ หือ เออ เออ อืม ทั้งสามคนนั่งอยู่ในโซนอาหาร ขณะที่กำลังตามหาความจริงเกี่ยวกับหมอกหนาในเมือง และทำหน้านิ่วคิ้วขมวด อารู้นี้น่าจะให้คุณลีอยู่ที่นี่ต่ออีกสักสองสามวัน คิดไม่ถึงเลยว่าต่อให้จะกำจัดปีศาจฮองไกพวกนั้นไปแล้ว แต่หมอกหนาในเมืองก็ยังไม่มีทางไม่มีทีท่าจะจางไป หรือว่าปีศาจฮองไกกับหมอกหนาในเมืองไม่ได้เกี่ยวข้องกันตรงๆ เมื่อได้ยินข้อสงสัยนี้ เสียงของแลก็ดังขึ้นทันทีจากเครื่องสื่อสารที่เปิดอยู่ข้างๆ เปล่าหรอก พอพวกคุณเอาชนะต้นไม้ใหญ่และปีศาจฮองไกที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องเย็นได้ จากรายงานสภาพอากาศ หมอกแถวๆนั้นได้จางหายไปแป๊บนึง แถมอุณหภูมิก็กลับมาอุ่นขึ้นด้วย ด็อกเตอร์เองก็วิเคราะห์ไว้แบบนี้เหมือนกัน นั่นสิ นั่นสิ แถมเรายังเห็นท้องฟ้าแจ่มใสมากับตา ถึงจะแค่นิดเดียวก็เถอะ ใครจะไปคิดล่ะว่าผ่านไปแป๊บเดียว เมฆหมอกจะกลับมาปกคลุมทั้งเมืองอีกครั้ง ในเมื่อเป็นแบบนี้ งั้นฉันขอเสนอว่า พอวันนี้ปิดร้านร่าเริงแล้ว พวกเราไปดูจุดถอนต้นไม้ใหญ่กับน้ำกับห้ามดื่มน้ำอีกครั้งว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่า เออ ฉันเห็นด้วยกับคุณ บางทีเราอาจจะไม่ได้ บางทีเราอาจยังไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นตอ ฉันเองก็เห็นด้วย ฉันกำลังตรวจสอบละตรวจสอบอาหารเหลวที่เจอในห้องเย็นอยู่ ฉันว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้แน่ นี่แน่นี่น่ะคุ้มที่จะตรวจสอบอีกครั้ง นั่นสินะ เอ่อ ตอนนี้อยากแยกร่างได้ชะมัด จะได้ดูแลทั้งร้านร่าเริงแล้วก็รีบตรวจสอบไปพร้อมกัน อื้อ ไม่ต้องห่วง ฉันรู้อยู่แล้วว่าพอ เอ่อ คุณลีกลับไป คนคงไม่พอแน่ๆ ฉันเลยหาผู้ช่วยคนใหม่มาให้พวกคุณแล้ว เธอนี่พึ่งพาได้จริง ๆ มันแน่อยู่แล้ว จริงสิ ฉันว่าตอนนี้หล่อนน่าจะใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปตรวจสอบร้านเรื่องอาหารเหลวต่อ ทุกคนช่วยดูแลผู้ช่วยคนใหม่ด้วยนะ ทันทีที่ปิดการสื่อสาร เสียงกระดิ่งนอกร้านก็ดังขึ้น ผู้มาเยือนดูมีมารยาท กดกระดิ่งเพียงครั้งเดียวก็ยืนรออย่างเงียบๆ นั่นใช่ผู้ช่วยคนใหม่ที่เขาพูดถึงหรือเปล่า ไปดูกันเถอะ ทั้งสามคนเดินมาที่หน้าประตูร้านอาหารพร้อมกัน เมื่อเปิดออกก็พบกับ อะ ลิเลีย สวัสดีรุ่นพี่ทุกคน เธอคือ ฉันคือเบล ลิเลียวาคิเลีย ซอกเลก ฉันได้รับการติดต่อจากรุ่นพี่ให้มาช่วยพวกคุณ ขอให้รุ่นพี่ทุกคนช่วยชี้แนะด้วย ฉันจะทุ่มสุดตัวเพื่อช่วยให้พวกคุณสำเร็จภารกิจ หลังผ่านไปครู่หนึ่ง เอ่อ รุ่นพี่ เราจะไม่รีบเริ่มตรวจสอบกันจริง ๆ เหรอ ดูท่า เอ๊ย ดูจากท่าทางเหนื่อยล้าของเธอ คงรีบเดินทางมาที่เมืองใช่ไหม ใช่ เพราะรุ่นพี่บอกว่าเป็นเรื่องด่วน งั้นเธอคงยังไม่ได้กินข้าวสินะ ท้องอิ่มแล้วค่อยว่ากัน ไม่ต้องห่วง พวกรุ่นพี่อย่างเราน่ะฝีมือทำอาหารเก่งมากเลยนะ เธอรอดูได้เลย แต่ฉันเตรียมอาหารฉุกเฉินระหว่างปฏิบัติภารกิจไว้แล้ว ว่าแล้วลิเลียก็ล้วงลอดอาหารเหลวออกมาจากถุงเสบียงที่พกติดตัว ทำไมอาหารฉุกเฉินนี้ดูคุ้น ๆ แฮะ บนบรรจุภัณฑ์เหมือนจะเขียนว่า อาหารเหลวคุณภาพสูง อีกแล้วลิเลีย เธอไปได้ของพวกนี้มาจากไหน ที่จริงพอฉันเข้าเมือง ก็มีคนมาเสนอขาย ถ้าอิงตามตารางโภชนาการ อาหารพวกนี้เหมาะกับการใช้ตอนไปต่อสู้สุด ๆ มีปัญหาอะไรงั้นเหรอรุ่นพี่ลูฟานะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก เออ อือ รู้สึกไม่สบายใจเลย งั้นเก็บมันไว้ใช้ตอนต่อสู้จริงดีกว่า ตอนนี้มากินอะไรร้อน ๆ ก่อนเถอะ เซเล่ ลูฟานะ ตอนที่ฉันกำลังทำอาหารอยู่ รบกวนช่วยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลิเลียฟังทีนะ เมื่อเห็นทั้งสองคนพยักหน้า เขาก็สวมผ้ากันเปื้อนอย่างคล่องแคล่วแล้วเดินเข้าไปในครัว นั่นก็คือรุ่นพี่วาคิเรียระดับเอสเหมือนกับเขาคนนั้น เธอมีอะไรรึเปล่า ไม่มีอะไรรุ่นพี่ ฉันแค่รู้สึกแปลกใจนิดหน่อยน่ะ ไหน ๆ ก็มาแล้ว เราจะทำอาหาร พักผ่อนก่อนเถอะ ใช่แล้ว เดินทางมาเหนื่อย ๆ พักผ่อนเถอะ เปิดร้านอาหารต่อไป ต้องใช้ลิเลียใช่ไหม เอาอะไรดีอะ พนักงานเสิร์ฟแล้วกันเอา ลิเลียไหนวะ ไม่มีเลย แล้วมันบอกอะไร มันบอกอะไร เปิดร้านอาหารต่อไป และเตรียมอาหารให้พนักงานให้ ลิเลียยังไม่น่ามาเนาะ เอาอันนี้แล้วกัน สักสองอัน ลิเลียมาละ อ๋อมีลิเลียคนเดียว โอเคไม่อ่านแล้วนะ อ่านไม่ทันหรอก อ้าวตัดจบแป๊บเดียวเองวะ ตัดจบเร็วจังอ่ะ เก็บเปลือกกล้วยดิ เออทำอะไร ลิเลียจ่ายเงินด้วย อะไรวะ พวกมึงไม่ให้เพื่อนกินฟรี มึงใจร้ายเกินอ่ะ เพื่อนได้เลี้ยงข้าวเพื่อนเลย เป็นไงบ้างลิเลีย อาหารที่ท่านแบล็กทำมาอร่อยเหาะเลยใช่ไหม เพราะเธอเลยนะ วันนี้ดูเหมือนจะมีอาหารเยอะกว่าปก กว่าปกติด้วย หือ ลิเลียเป็นอะไรไปรึเปล่า อ่า ขอโทษนะ ฉันไม่เป็นไร แค่ไม่คิดว่าอาหารในที่ทำงานจะอร่อยได้ขนาดนี้ ฮ่าฮ่า ขอบใจที่ชมนะ แต่พอได้ยินเธอพูดแบบนี้ ฉันก็เริ่มเป็นห่วงแล้วสิ ปกติเธอได้กินข้าวดี ๆ บ้างไหม ขอบคุณที่รุ่นพี่ที่เป็นห่วง แต่ไม่ต้องกังวลหรอก ฉันสนใจเรื่องโภชนาการในมื้ออาหารเป็นอย่างดี และยังปรับปริมาณอาหารตามพลังงานที่ใช้ไปในการฝึกซ้อมและปฏิบัติภารกิจด้วย เพราะเป้าหมายของฉันคือการเป็นวาคิเรียแบบคนคนนั้น ได้ยินมาว่าเขาใส่ใจเรื่องอาหารการกินมาก ถึงขนาดมีผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการคอยวางแผนมื้ออาหารทั้งสามมื้อให้เขาโดยเฉพาะเลย อย่างนี้นี่เอง ดีมาก ดีมาก แต่ว่าที่ฉันพูดถึงคือการกินให้ดีไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องโภชนาการเท่านั้นหรอกนะ ใช่แล้ว ในเมื่อต้องกินอยู่แล้ว ก็กินของอร่อย ๆ สิถึงจะดี อ่า ที่รุ่นพี่พูดถึงคือเรื่องรสชาติอาหารนี่เอง เรื่องนั้นฉันไม่ได้ใส่ใจเป็นพิเศษหรอก เพราะตอนฝึกซ้อมและออกปฏิบัติภารกิจก็รับประกันไม่ได้ว่าจะมีเวลาและวัตถุดิบมาทำอาหารอร่อย ๆ นี่นะ ที่รุ่นพี่เซเล่พูดก็ถูกต้องแต่ว่า ซิเลียมองรุ่นพี่อย่างเขินอาย พลางพูดออกมาอย่างแผ่วเบาว่า ถ้าทุกครั้งที่ออกไปปฏิบัติภารกิจมีรุ่นพี่ เอ่อ ที่เป็นเชฟฝีมือเยี่ยมอยู่ด้วย ความกระตือรือร้นของทุกคนคงจะต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะ เออ จริงด้วย แค่คิดว่าจะได้กินอาหารฝีมือท่านตอนพักก็มีแรงตรวจสอบขึ้นมาเลย ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็เหมือนกัน เมื่อได้ยินคำว่า ตรวจสอบ ลิเลียที่กลัวว่าจะถูกรุ่นพี่ตราหน้าว่าเป็นคนตะกละจึงรีบเปลี่ยนหัวข้อสนทนาทันที อะแฮ่ม ในเมื่อกินข้าวเสร็จแล้ว พวกเรากลับไปทำภารกิจต่อเลยดีไหม เออ ในเมื่ออิ่มกันแล้ว ก็ถึงเวลาทำงานอย่างเต็มที่ลิเลีย เธอคงได้ฟังสถานการณ์ปัจจุบันของเมืองจากเซเล่ ลูฟนาแล้วใช่ไหม ใช่ แม้ว่ารุ่นพี่จะเอาชนะปีศาจฮองไกที่สงสัยว่าเป็นต้นเหตุของหมอกหนาได้แล้ว แต่หมอกที่ปกคลุมเมืองก็ยังไม่จางหายไป นอกจากนี้อาหารเหลวคุณภาพสูงที่พบในห้องเย็นชานเมืองก็ยังไม่ทราบที่มา น่าสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เสียงของเอิร์กก็ดังขึ้นมาจากเครื่องสื่อสารอีกครั้ง ใช่แล้ว ตามหลักการแล้วมันควรจะเป็นโกดังสำหรับเก็บผลิตภัณฑ์ของบริษัทอาหารพอกินได้ แต่ก็แต่ไม่รู้ทำไมห้องเย็นนี้กลับถูกจดทะเบียนในนามของบุคคล และจากการตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าของที่จดทะเบียนไว้นี้มีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีตัวตนอยู่แล้วอยู่จริง ทุกอย่างน่าสงสัยไปหมด เออ ดังนั้นฉันคิดว่าสิ่งที่เร่งด่วนที่สุดคือการตรวจสอบทั้งเรื่องปีศาจฮองไกและโกดังอย่างละเอียด เห็นด้วย ฉันจะจัดการเรื่องโกดังเอง พวกคุณไปตรวจสอบจุดที่เจอปีศาจฮองไกอีกครั้งเถอะ รับทราบรุ่นพี่ พวกเราออกเดินทางกันเลยเถอะ อ๋อ อยู่นี่ ที่นี่แหละ ก่อนหน้านี้พวกเราเอาชนะต้นไม้ใหญ่ที่ตรงนี้ เมื่อมาถึงมุมหนึ่งที่คุ้นเคยของเมือง พวกท่านก็กวาดสายตามองอย่างระมัดระวัง แต่นอกจากผู้คนที่รีบเร่งเดินผ่านไปมา เดินผ่านผ่านไปมาในม่านหมอกหนา พวกเธอก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ เออ ดูเหมือนทุกอย่างจะปกติดีนะ ทุกอย่างปกติดี แต่การที่ปกติดีแบบนี้มันกลับจะไม่ปกติหรือเปล่า เอ๊ะ หมายความว่ายังไง ลูฟาน่ากำลังจะเอ่ยคำถามที่ผุดขึ้นมาในใจออกมาตามปกติ แต่ทันใดนั้นเธอก็ตระหนักได้ถึงบางอย่าง และรีบหุบและรีบหยุดปากไว้กัดไว้ทัน ไม่ได้ไม่ได้ลูฟาน่า เธออยู่กับรุ่นน้องนะ ต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี แทนที่จะถามคนอื่น ควรสังเกตและคิดด้วยตัวเองก่อนสิ ดังนั้นแล้วลูฟาน่าจึงสังเกตรอบๆอย่างละเอียดมากขึ้น จนพบว่ามีบางอย่างผิดปกติ จริงด้วยที่นี่เคยมีปีศาจฮองไกปรากฏตัว และเพื่อความปลอดภัยของชาวชาวเมือง พื้นที่นี้น่าจะถูกปิดกั้นไว้ชั่วคราวนี่นา อืม โดยเฉพาะยิ่งเกิดหมอกหนาขึ้นมาอีกครั้ง ถ้าปีศาจฮองไกปรากฏตัวขึ้นมาแล้วไปพบกับชาวเมืองเข้า มันคงอันตรายมาก แต่ที่นี่กลับไม่เห็นมาตรการป้องกันใดๆเลยแปลกจริงๆ ใช่ ฉันก็คิดเหมือนกัน เอ่อ ลิเลีย เธอเป็นคนช่างสังเกตจริงๆ ลูฟาน่าก็เหมือนกัน ไม่ต้องชมฉันหรอกด้วยหรอก เราควรสอบถามข้อมูลจากชาวเมืองแถวนี้ดูนะ อืม ขอรบกวนหน่อยนะ เอ่อ ท่านยื่นมือออกไปเบาๆ หวังจะหยุดชาวเมืองที่เดินผ่านผ่านมา แต่ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะตกใจราวกับถูกไฟช็อต จนถึงกระโดดถอยหลังไปก้าวหนึ่ง พวกเธอจะทำอะไรน่ะ พี่ชายเฒ่าท่านนี้ตกใจอะไรขนาดนั้นกัน เธอนี่คิดแต่เรื่องทำอาหารจริงๆสินะ อย่าบอกนะว่าลืมไปแล้วว่าเธอยึดจุดเสบียง แล้วดัดแปลงเป็นอาหารตาม แล้วดัดแปลงเป็นร้านอาหารตามใจชอบมาจากใคร ขอโทษที โทษที ฉันนึกออกแล้ว คุณนี่เอง เอฮะ ดีแล้วที่นึกออก ฉันยังมีธุระต้องทำ ไม่มีเวลามาเสวนากับพวกเธอหรอก เดี๋ยวก่อน จะทำอะไรน่ะ อย่าทำอะไรบุ่มบ่ามเชียวนะ ฉันรู้ว่าพวกเธอเป็นวาคิเรียของฟ็อกเลค ถ้าหัว ถ้าหัวหน้าของพวกเธอรู้ว่าพวกเธอใช้กำลังเร่งรังแกพลเมืองดีอย่างฉัน ฉันจำคุณได้ คุณคือคนที่ขายอาหารเหลวคุณภาพสูงให้ฉัน แล้วไง อาหารเหลวคุณภาพสูงเป็นสินค้าหลักของบริษัทอาหารที่ฉันกับน้องชายร่วมกันก่อตั้ง อาหารที่ฉันขายมันมีปัญหาอะไรรึไง ทุกคนมองมาที่แบลอีกครั้ง และพบว่าเขาถือถุงทั้งใบเล็กและใบใหญ่ ใบเล็กและใหญ่ที่ใส่อาหารเหลวคุณภาพหลายคุณภาพสูงหลายแบบอยู่ ต้องลงมือขายของเองด้วยเหรอ การบริหารบริษัทที่บริษัทนี่ไม่ง่ายเลยจริงๆนะ แน่นอนสิ พวกเราที่ต้องพึ่งพาตัวเองมาตลอด เราผ่านความยากลำบากมาขนาดไหน พวกคุณหนูจากโรงเรียนชั้นนำอย่างพวกเธอ คงไม่มีวันเข้าใจหรอก พวกเราก็กำลังปฏิบัติภารกิจอย่างจริงจังนะ จริงสิ ก่อนหน้านี้มีปีศาจฮองไกปรากฏตัวแถวนี้ด้วย เพื่อความปลอดภัย คุณย้ายไปขายที่อื่นจะดีกว่าไหม ฮะ จะว่าไปก็เหมือนจะมีอะไรแบบนั้นจริงๆก็ได้ ฉันจะยอมถอยให้พวกเธอสักครั้ง ฉัน เดี๋ยวก่อน มีอะไรอีกล่ะ มีอะไรดูไม่ค่อยถูกต้อง อาหารเหลวคุณภาพสูงต้องแช่เย็นเพื่อรักษาความสด แต่คุณหิ้วมาคนเดียวเยอะขนาดนี้ หรือว่าแถวนี้จะมีห้องเย็นสำหรับเก็บของพวกนี้อยู่ เมื่อได้ยินคำว่าห้องเย็น ก็เขาก็ตัวสั่นขึ้นมาในทันที เป็นอะไรหรือเปล่าพี่ชาย หนาวหรือไง จะว่าไปแล้วอุณหภูมิในเมืองวันนี้ดูจะต่ำลงจริงๆด้วย ไม่ต้องห่วงหรอก เรื่องที่ว่าแถวนี้มีห้องเย็นหรือเปล่า ความเป็นความลับทางธุรกิจของบริษัทเราของเรา ไม่ใช่เรื่องของคนนอกอย่างพวกเธอ ขอตัวก่อนละ ขณะที่เขากำลังจะรีบเดินผ่านทุกคนไป ก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย นี่มัน มีกลิ่นอายปีศาจทุกคนระวังตัวด้วย ใกล้ๆนี้อาจมีปีศาจฮองไกอยู่ ตรงนั้น ทันใดนั้นลิเลียก็ชี้นิ้วไปที่ด้านหลังที่เป็นพื้นที่ว่าง แต่กลับดูเหมือนจะเกิดมิติบิดเบี้ยวเล็กน้อยจากนั้น นี่มันพรางตัวด้วยแสงเหรอ ซ่อนอยู่ที่นี่ รีบมาหลบข้างหลังพวกเราเร็ว รีบจัดการพวกมันกันเถอะ อย่าให้คนบริสุทธิ์ต้องบาดเจ็บ
我が決意、剣。はっ、当たらないよ。目が回るでしょ。テレサも休み。
ต่อเลยแล้วกันเนาะ
もう限界。もっと本気を出すよ。天外と万平を切る。やる。受けるがいい。
ฟู่จัดการเรียบร้อย ต่อหน้าท่านกาเฟเล่ พวกปีศาจฮองไกน้อยพวกนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย ฮิรูฟานะก็เก่งมากเลยนะ แล้วก็ ทุกคนหันไปมองที่ลิเลียพร้อมกัน เธอลดอาวุธที่ดูคล้ายกับหน้าไม้ขนาดเล็กในมือลง และเมื่อสังเกตเห็นสายตาของทุกคน เธอก็รู้สึกเขินอายขึ้นมา ฉันไม่ได้เป็นภาระของทุกคนใช่ไหม ใช่หรือเปล่า อ่า เธอถ่อมตัวเกินไปแล้ว ไม่คิดเลยว่าในวัยแค่นี้ก็กลับมีฝีมือได้ถึงขั้นนี้ ใช่ ๆ ฉันคิดว่าจะปกป้องเธอให้สมเป็นรุ่นพี่ แต่ที่ไหนได้ เธอจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดายเลย สมกับเป็นผู้ ผู้ที่ช่วย เอ่อ เลือกมาจริงๆ รุ่นพี่อย่าทำแบบนี้สิ ฉันเขินจะแย่แล้ว ราวกับจะปิดบังความเขินอาย ลิเลียจึงเปลี่ยนท่าทีกลับเข้าสู่โหมดภารกิจในทันที และกวาดสายตามองไปรอบๆ น่าเสียดาย ระหว่างที่ต่อสู้เมื่อครู่ ชายที่ขายของ ชายที่ขายอาหารเหลวคุณภาพสูงนั้นฉวยโอกาสหนีไปแล้ว เขาต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวก เอ่อ พวกนี้แน่ ใช่แล้ว ปีศาจฮองไกพวกนี้ถูกติดตั้งอุปกรณ์พรางตัว และการที่พวกมันค่อยๆเดินตามชายคนนั้นไปอย่างไม่รีบร้อนราวกับว่าถูกควบคุมอยู่ ใช่แล้ว แต่ว่าถ้าไม่นับเรื่องที่ว่าเขาทำให้ปีศาจฮองไกเชื่อฟังได้ยังไง แต่การทำแบบนี้มันจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่ากับเขาเหรอ ฟานะ เธออย่าลืมสิว่าคุณมีอาหารเหลวคุณภาพสูงติดตัวมาด้วยเยอะแยะเลยนะ อะ ภาพเหตุการณ์ที่เดฟนะเคยเห็นในโกดังอันหนาวเหน็บแวบผ่านมาแวบผ่านเข้ามาในความคิดอย่างรวดเร็ว นั่นหมายความว่าเขาพาไปที่ไหนมาไหนด้วย เพื่อใช้เป็นตู้เย็นพกพาสำหรับเก็บรักษาอาหารเหลวคุณภาพสูงนั่นงั้นสินะ ถึงจะฟังดูประหลาดไปหน่อย แต่ถ้าคิดในแง่นี้ทุกอย่างก็สมเหตุสมผล ห้องเย็นปีศาจนไกและอาหารเหลวคุณภาพสูง เหตุการณ์หมอกหนาที่เมืองอาจเกี่ยวข้องกับ ไม่สิ กับบริษัทอาหารพอกินได้อย่างใกล้ชิด อือ พวกเขาดูน่าสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะ แต่ในหนีไปแล้ว พวกเราไปตรวจสอบห้องเย็นที่เคยไปก่อนหน้านี้กันดีไหม บางทีอาจจะพบเบาะแสใหม่ๆก็ได้ ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย แต่ขณะกำลังจะออกเดินทางทันใดนั้น นี่มัน เกิดอะไรขึ้นเหรอลิเลีย เธอบาดเจ็บจากการต่อสู้เมื่อกี้หรือเปล่า นี่มันเครื่องติดตามของช็อกเลตใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ไม่น่าเชื่อ เธอมาถึงที่นี่เลยจริงๆ ลิเลียผู้ที่มักจะรักษาความเยือกเย็นไว้เสมอ กลับดูเหมือนจะตื่นตระหนกไปชั่วขณะ จนไม่ได้ยินแม้แต่คำถามของเฟเล่ ลิเลียเธอไม่เป็นไรใช่ไหม ขอโทษที ลิเลียที่ได้สติกลับมาก็มองทุกคนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด รุ่นพี่ทุกคนก่อนจะไปตรวจสอบห้องเย็น ขอให้ทุกคนไปจัดการอีกเรื่องหนึ่งกับฉันก่อนได้ไหม
我が決意、剣のごとく。
ยาวไปหน่อยเนาะ เปิดร้านต่อไป โอเค เจอกันใหม่ ผมก็กะมันจบนี้แหละ เหลืออีก ซี จี ซี จี เดียวเอง โอ้ย ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ